สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่องมันสุกมากนะครับ ช่วงนี้นี่ต้องบอกเลยว่าขี้เกียจมากนะครับ แต่ก็ฝืนนะครับ ฝืนมาลุกมาทำให้ทุกๆคนที่รอคอยนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะเอาวิธีแบบฉบับ ในการส่งขายภาพออนไลน์ของผมในแต่ละวันเนี่ยให้ทุกคนดูนะครับ ว่าผมมีวิธีการส่งในแต่ละวันกี่ภาพ ส่งภาพแนวไหน keyword อะไรยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำให้ดูกันนะครับ จะเรียกว่าเป็นวิธีมักง่ายก็ได้นะ แต่มันได้ผลจริงๆในแบบฉบับของผมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในคอมพิวเตอร์เลยแล้วกันนะครับ เออเดี๋ยวนะครับ เกือบลืมนะครับ ก่อนเราจะเข้าไปที่ คอมพิวเตอร์กันไปดูวิธีการส่งผมเนี่ย <coughs> ผมขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ น้องๆคนไหนที่อยู่จังหวัดราชบุรีนะครับ ชวนผมถ่ายภาพฟรีได้นะครับ ใครอยากได้โปรไฟล์สวยๆนะครับ ผมก็ไม่ได้เป็นช่างภาพที่เก่งอะไร แต่ว่าถ่ายให้ฟรีนะครับ ก็เขาเรียกว่าอะไรครับ อยากทำความรู้จักสร้าง contact ไปเรื่อยๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่านะครับ อ่าโอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้าต่าง Photoshop นะครับ เราก็ไฟล์ Open ก็ไปเปิดไฟล์ที่เราถ่ายนะครับ ซึ่งโดยส่วนใหญ่ผมก็จะขายภาพภาพเป็นริ้วๆอย่างนี้เนาะ ผมก็ถ่ายมา อันนี้ผมทำเป็นตัวอย่างให้ดูประมาณนึง ปกติผมจะถ่ายเนี่ยภาพเป็นริ้วๆก็คือ เราก็แค่หมุนเลนส์ให้เบลอเราก็จะได้แบบนี้มานะครับ แต่ว่ารูปนี้อาจจะถ่ายมาทึมๆหน่อยนะ อ่าเป็นแบบนี้ ผมก็อ่าเอากุญแจออกก่อน หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ไปเพิ่มความสว่างนะฮะ ตรงนี้นะครับ เพราะรู้สึกว่ามันมืดไป ผมจะชอบทำภาพที่ให้มันสว่างโดดเด่นนะครับ เราก็ไปที่ brightness อย่างนี้ เราเพิ่มแสงไปเลยอ่าประมาณนี้ สมมุติว่าประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยผมกด shift ค้างไว้ กดที่ layer ข้างล่างเป็นการรวม กด Ctrl E นะครับ อย่างนี้ อ่า เราอาจจะส่งแบบนี้เลยก็ได้นะครับ หรือเราจะปรับเปลี่ยนสี บางครั้งผมก็ส่งแบบนี้เลย บางครั้งก็อาจจะมาที่ layer ตรงนี้ New Adjustment นะครับ แล้วก็ Selective Color ล่างสุด กดโอเคนะครับ แล้วก็ก็จะมาที่ตรงนี้มันจะเป็นสีส้ม สีแดงๆเนาะ เนี่ยเราก็ปรับให้มันสว่างขึ้นนิดนึง อืม ผมจะไม่ชอบสี ก็คือบางอันก็เข้มบ้างอ่อนบ้าง แต่ไม่ไม่เข้มมากนะ ประมาณนี้ก็ได้ <coughs> เป็นการปรับโทนสีเนี่ย ตรงนี้ก็หลากหลายนะ บางทีผมก็ปรับแบบนี้เพื่อเป็นสีพิงโกอะไรอย่างนี้นะ อ่ะ สมมติว่าเอารอบนี้เอาสีทองทองอย่างนี้ อ่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จ แค่นี้เลยจริงๆนะครับ แล้วก็ผมกด shift อีกทีหนึ่ง shift ค้างไว้แล้วก็กด layer ข้างล่าง เป็นการรวม Ctrl E นะครับ อย่างนี้ แล้วผมก็กดไฟล์ Save As นะครับ เลือกนามสกุลไฟล์ JPEG อันนี้ ถ้าผมอธิบายเร็วไปขออภัยนะครับ ให้ทุกคนกดแบบกดกดหยุดคลิปไว้ก่อนก็ได้นะครับ ผมก็ชอบเซฟว่า silk นะเป็นผ้าบางครั้งเนี่ยไม่ได้ถ่ายผ้านะ แต่รู้สึกว่าเซฟเป็นแบบใช้ keyword เป็นผ้ามันก็ขายได้เหมือนกันอ่าสมมติว่าผมได้มารูปหนึ่งหลังจากนั้นผมมาทำตรงนี้ที่รูปวงกลมตรงนี้นะฮะ แล้วก็มาที่ Hue and Saturation ผมก็รูปหนึ่งเนี่ยผมก็อาจจะมีหลายสีอย่างนี้นะครับ นี่ผมก็มีหลายสี ผมก็เซฟเลยเนี่ยผมอาจจะทุกคนอาจจะมองว่ามันมักงงมักง่ายหรือยังไงไม่รู้แต่ผมบอกเลยว่าบางทีหลายคนได้ดูอัปเดตภาพที่ขายได้ของผมอะรูปเดียวกันแต่คนละสีมันก็ขายได้ เพราะฉะนั้นมันก็ไม่เชิงว่ามักง่ายนะ <laughs> เออ มันก็เป็นทางเลือกให้กับลูกค้ามากกว่าเนี่ยผมก็ทำไปประมาณสักรูปหนึ่งประมาณสัก สามสี่ สีอะไรเงี้ยครับ สมมุติว่าอ่ะสาม สามสีนะ รูปหนึ่งสามสีอย่างเงี้ย อ่า เรียบร้อยไปแล้ว หลังจากนั้นนะครับ หลังจากนั้นผมก็อันนี้คือแบบของผมเลยนะ กดที่ layer แล้วก็กด Shift รวบ layer Ctrl E อีกครั้งหนึ่ง แล้วผมก็กด Alt นะครับ ค้างไว้แล้วก็คลิกซ้ายลากมันหนึ่งอีกหนึ่งภาพนะครับ แล้วก็กด Ctrl T นะครับ เป็นการหมุนภาพ หลายๆคนน่าจะรู้เครื่องมือ <coughs> เครื่องมือพื้นฐานนะครับ อันนี้ผมหมุนกลับด้านนะ หลังจากนั้นผมมาที่ตรงนี้ครับ Blend Mode ตรงนี้ กดที่ normal ตรงนี้ กดสองครั้ง แล้วก็หลังจากนั้นเราใช้ลูกศรลงล่างนะครับในการเลือกก็ได้ หรือเราไปกดเลยก็ได้ แต่ว่าเนี่ยมันจะเป็นการดูว่าสไตล์ไหนอะไรไงนี่นี่เนี่ยผมก็อาจจะทำให้มันแตกต่างนิดหน่อยนะครับ อืม นิดหนึ่ง แล้วก็รวบเหมือนเดิม อ่า อย่างเงี้ย บางทีผมก็เซฟเลยนะครับ ก็ส่งไปบางทีอาจจะซ้ำบ้างนะครับ ถ้าเป็นของ Adobe หรือว่า Shutter Shutter นี่จะซ้ำแน่นอน เพราะฉะนั้น Shutter เนี่ยแนะนำว่าต้องทยอยส่งนะครับ รอให้เขาตรวจก่อนนะ เป็นภาพแนวของผมเนี่ย แล้วค่อยส่งซ้ำไป แต่ถ้าเป็นของ Adobe เนี่ยผมส่งไปทีเดียวแบบไปกองกันเลยเนาะ อาจจะผ่านบ้างไม่ผ่านบ้าง แต่ว่ามันก็ เอ่อ มันก็ มันก็ได้ผลอะมันทำให้ผมยอดเพิ่มขึ้นมาจริงๆ โอเค สมมติว่าได้ประมาณนี้ นี่คือของผมล้วนๆเลย หรือถ้าใครจะลองแบบแตกต่าง อ่า มันจะมีตรงนี้ให้เล่นด้วยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเช็คเวลาแป๊บนึง อ่า ยังได้อยู่ เนี่ยเราก็รวบเนี่ย ผมใช้วิธีรวบนะครับ อย่างนี้เหมือนตลอดเลยง่ายๆ อย่างนี้นะ หลังจากนั้นไปที่ฟิลเตอร์นะครับ แล้วก็มาที่นี่อันนี้ Pix อะไรเนี่ย Pix อันนี้นะครับ ก็ลองเล่นดูตรงนี้ก็สามารถเล่นได้นะ ค่าอะไรลองปรับปรับไปดู เนี่ยมันจะมีลายแปลกๆอะไรอย่างนี้ด้วย แต่ผมไม่ค่อยนิยมส่งดูเท่าไหร่ แต่ผมแค่แนะนำว่า เอ้ย ลองดูนะ ใครที่อยากลองแบบพลิกแพลงดูบ้าง แบบเห็นผมส่งแต่รูปเดิมๆ น่าเบื่ออะไรเงี้ย เออ ก็ใส่เข้าไปได้นะ พลิก แล้วก็ stylist สไตล์ตรงเนี้ย stylist อะไรเนี่ย อ่า ก็ลองเล่นดู ตรงนี้ก็ทำให้ส่งได้นะ อ่ะ สมมุติว่าเราได้ภาพมาแล้วประมาณหนึ่ง หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ไปที่ Google Chrome นะครับ ผมจะเริ่มจากการส่ง Adobe ก่อนละกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ Adobe ผมมาแรงนะ เป็นลูกรักมากกว่า Shutter โอเค เดือนนี้ก็มีประมาณ ห้าสิบเอ็ด เหรียญแล้วนะครับ อ่ะ หลังจากนั้นก็อัปโหลดเลยครับ กดเรียกดู อ่า แล้วก็นี่เมื่อกี้ผมเซฟไว้ตรงไหนเนาะ อยู่ในโฟลเดอร์ อ่า เดี๋ยวนะครับ ยี่สิบหก ไม่ใช่ ขออภัย ถ้า ถ้าเกิดว่าจำไม่ได้ อ่า นี่ไง ยี่สิบสี่ อ่า อันนี้นะครับ ทั้งหมดทั้งปวงเมื่อกี้นะครับ จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้แตกต่างกันมาก แต่ก็ส่งยัดไปได้เลย อันนี้คือแบบของผมนะ ไม่ได้บอกว่าถูกต้องที่สุด แต่มันก็ทำให้ผมยอดเพิ่มจริงๆ อ่า มันก็จะได้มาแบบนี้ หลากหลายนิดนึง แตกต่างกันนิดหน่อยไม่มากไม่มากนะฮะ เราก็รอให้อัปโหลดเสร็จแล้วผมหลังจากนั้นผมก็เปิดมาอีกหน้าต่างหนึ่งก็เข้า Adobe เหมือนกันอย่างนี้ ผมจะเปิดไว้สองหน้าต่างนี้นะครับ แบบอันนี้ทำให้ดูแบบบ้านๆเลยนะ แล้วผมก็กดที่ไฟล์ที่อัปโหลดแล้วอย่างนี้นะครับ แล้วก็ไปกดที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบ อ่ะ ผมก็มาดูว่า อ่า มีสีน้ำเงิน สีน้ำเงินนะ น้ำเงินเนี่ยผมจะไม่ใส่ ไม่ใส่ keyword แค่น้ำเงินนะ ผมก็ใส่น้ำเงินม่วงๆอย่างเงี้ย นี่อันนี้ ผมก็มาติ๊กอันที่คล้ายๆกันนี่ blue and purple อะไรเงี้ย smooth silk นะครับ ผมใส่คำว่า silk ด้วย silk แปลว่าผ้าเนาะ ก็สองสีนี้ใกล้เคียงกัน ผมก็อ่าติ๊กไว้คู่หนึ่ง แล้วผมก็ติ๊กเป็นภาพประกอบ แล้วก็เป็นภาพกราฟิก ทรัพยากรกราฟิกนะครับ แล้วก็กดตรงนี้อย่างนี้ แล้วก็ Ctrl V ในการวาง keyword นะครับ เอ้ยคำอธิบายภาพนะ Blue Purple ก็คือสีน้ำเงินและสีม่วงนะครับ Smooth ก็คือลื่นไหลนะครับ ผ้าลื่นไหลไล่ระดับสีพื้นหลังลดระดับอะไรประมาณนี้ ก็ลองเอาใช้ดูได้นะฮะ แล้วผมก็มี keyword อยู่แล้วเนี่ย ผมก๊อปวางก๊อปวางเลย นี่คือทุกวันของผมนะครับ แล้วผมก็กดส่งนะฮะ อ่า นี่ก็เรียบร้อย นี่ นี่ก็คือ อ่า มาดูภาพต่อไปก็ได้ pink นะ ภาพนี้ pink ก็คือสีออกชมพูม่วงๆนะ ผมก็จะหาประมาณนี้ purple and pink นะ ชมพูม่วงนี่ไง อย่างอื่นก็ใกล้เคียงกัน silk gradients อะไรอย่างเงี้ย ก็คือ keyword เดียวกันเลย แต่ผมก็กดติ๊กเหมือนเดิมเลย อย่างนี้นะฮะ แล้วเราก็ copy มาเลยครับ copy keyword ที่เราเคยใส่ นี่นี่คือหลักการของผมในทุกๆวันนะ แล้วก็กดส่งแค่นั้นเองนะฮะ แล้วก็เราไปดูกันที่ชัตเตอร์ว่าผมจะส่งยังไงเนาะ ชัตเตอร์เนี่ย เดี๋ยวรอสักครู่นะฮะ โอเค เราก็อัพอัพโหลดรูปมานะครับ เลือกไฟล์ นี่ครับ เราก็อัพโหลดเลยทั้งหมด อ ขอเช็คเวลาอีกนิดนึง โอเค ยังได้อยู่นิดนึง ของผม Shutter แล้วก็ไปก๊อปมาจาก Adobe นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ตัดคลิปนิดนึงนะครับ อ่ะโอเค เริ่มกันต่อนะครับ ก็อันนี้ก็อัปโหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็กดถัดไปนะครับใน Shutterstock แล้วก็รอมันโหลดสักครู่หนึ่ง อ่ะก็เหมือนเดิมครับสีน้ำเงินนะ สองรูปนะครับที่ผมทำมา แล้วก็ติ๊กเป็นภาพประกอบ หลังจากนั้นผมก็ไปเอา keyword กับคำอธิบายภาพมาจากนี่สีคล้ายๆนะครับ ที่จริงสีมันอ่อนกว่าเยอะนะ อันนี้ keyword ไม่ได้ใกล้ไม่ไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ ไม่ได้ถูกต้องมาก แต่มันถ้าเป็นภาพที่โดดเด่นผมคิดว่ายังไงก็ขายได้นะ โอเคสำหรับในภาพ background ใน Shutterstock แนวนี้ผมก็จะติ๊กเป็นนามธรรมกับพื้นผิวนะครับ หลังจากนั้นก็ Copy Keyword มาด้วย นอกจากคำอธิบายภาพแล้ว แล้วก็เอามาใส่ Ctrl V นะครับ แล้วก็ Enter นะครับ อ่ามันยังขาดอยู่ สองคำแล้วก็ใส่เพิ่มไปเนาะ ผมจะใส่เป็นเดี๋ยวนะ illustration ก็ได้เป็นภาพประกอบนะครับ แล้วก็ wallpaper แค่นี้เอง และผมจะไม่ส่งพร้อมกัน เพราะว่ามันไม่ มัน มันต้องโดนข้อหาซ้ำแน่นอนนะครับ ผมก็อาจจะส่งไปหนึ่งรูปนะครับ ต่อให้สีคนละสีกันแต่ภาพใกล้เคียงกันก็ไม่ผ่านนะของชัตเตอร์ เพราะฉะนั้นอย่าพยายามส่งรูปใกล้เคียงที่เหมือนกันเกินไปนะครับ เอาให้ดูแตกต่างกันแล้วค่อยส่งนะครับ โอ้ ก็ประมาณนี้นะครับ ทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับ รูปอื่นก็ส่งไปตามสีตามอะไรอธิบายไปนะครับ นี่ก็คือเป็น step ทั้งหมดนะครับ ยังไงก็ใครคิดว่ามีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ